สวัสดีครับ เครื่องพ่นยา3สูบ1นิ้วนะครับ ตราเพชร ตัวแท้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นมือสอง ที่ทำการจัดเปลี่ยน ก๊อกเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ซีลทุกตัวเปลี่ยนใหม่นะฮะ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่ฝาปิดน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวมาลองเทสดูนะครับ ตอนนี้ใช้มอเตอร์1แรงนะครับ เพื่อทำการเทสทดสอบ ดูความแรงนะครับ ปั๊ม1นิ้วนะครับ สามารถพ่นทีเดียว2เส้นได้เลยนะครับ รับประกันความแรงเลยครับ ตัวนี้เป็นตาเพชรแท้เลยนะครับไดมอนด์จะปั๊ม ไว้ที่ ด้านหลังเครื่องนะครับ ตัวนี้ท่านไหนสนใจนะครับเทสเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ราคา 2,800 บาทนะครับ ท่านไหนสนใจทักได้เลยนะครับ อย่างแรงเลยฮะตัวปรับแรงดันสามารถปรับเพิ่มขึ้นอีกได้อีกนะครับ โดยการหมุนปรับแรงดันนะครับ ปรับฟู่ปรับแหลมก็เหมือน เครื่องพ่นทั่วไปเลยนะ อย่างแรงเลยนะโคตรแรงเลยครับตัวนี้ นะฮะ ปรับฟู่ปรับแหลมก็อยู่ที่ด้ามพ่นอีกทีครับ โดยการทดสอบกับมอเตอร์1นิ้ว1แรงนะครับ ปั๊ม1นิ้ว เหลือเฟือเลยครับ ความแรง สามารถคลายความแรงได้ครับเพิ่มแรงอีกโดยการหมุนเข้านะครับ ท่านไหนสนใจทักได้เลยนะครับ 2,800 บาทนะครับ สวัสดีครับ